หนุ่มหล่อสองคนนะฮะ เท่มากๆกับ vivo วี ห้าสิบ ที่อยู่ในมือด้วยนะฮะ
ห้าสิบ Zeiss Portrait Pro
อ่ะไหนวันนี้ใครมารอน้ำปิงเสียงมาเลยตอนนี้ ใครมารอคุณเก่งบ้างครับ ทางบ้านทางบ้านอย่าน้อยหน้าใครดูอยู่กด vivo วี ห้าสิบ เข้ามาเลยกดหัวใจเข้ามาอีโมจิส่งมาแบบรัวเสิร์ฟให้แบบเน้นๆเลยนะฮะวันนี้ แขกคนพิเศษนะครับทั้งสองหนุ่มเลยที่มาอยู่กับเรา
สวัสดีครับ
สวัสดี
พวกเราเก่งน้ำปิงครับ
เย้อ่ะลองหันซ้ายไปทักทายแฟนๆหน่อยวันนี้มารอกันเยอะเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มากันเยอะเลย โทรศัพท์สวยไหมครับ โอเค ชื่นใจแล้ว
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
แล้วคนหล่อไหมฮะคนหล่อไหมฮะ
โอ้โห เชื่อแล้วครับ เชื่อแล้ว
เป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกที่ได้มางานเปิดตัว vivo วี ห้าสิบ ของเรา
ระหว่างที่เรารอจะลงจากบันไดเนี่ยเราอยู่ในที่ที่มันมุมมืดมาก
อืม
เราก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะทดสอบระบบซะหน่อยก็ลองเล่นกับระบบ
อ่า
สรุปคือ Amazing มากรูปมันออกมาสวย
ระบบเล่นเรา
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 ข้างหลังคือมีแบบไฟมีกล้องที่แบบ functional มากๆ คิดว่าใครที่ชอบถ่ายรูปถ่ายภาพเนี่ยเหมาะมากๆตอบโจทย์ครับ
โอ้โห ตอบโจทย์แน่นอน เอาเลยครับแต่ที่บอกไปนะวันนี้เรามี exhibition zone หลากหลายโซนมากๆเดี๋ยวจะมีสองหนุ่มหล่อเนี่ยพาไป walk tour กันด้วยนะครับเราไปเริ่มเลยดีกว่าไหม
ได้เลย
ได้
มางั้นเชิญเดินตามขึ้นมาทางนี้เลยฮะ
อ่ะ
ได้
เราเดินอ้อมไปทางนี้นิดนึงนะครับผมนี่ บอกเลยว่าโซนแรกเนี่ยมีความพิเศษ
ใช่น้องวิกเล่น
แล้วพอเจอกับ vivo วี ห้าศูนย์ ห้าสิบ ปุ๊บ คือบอกเลยว่าชีเสิร์ฟมากๆ แล้วเราเชื่อว่าคนดูทางบ้านทางไลฟ์ก็
คือ
get หรือคนที่อยู่หน้างานกับเราก็ get แน่นอน
อ่า
อยากจะบอกว่างานผิวดีมากเลยนะ
มากๆครับ
แบบเรื่อง beauty เรื่องทุกอย่างคมชัดหมดเลย
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราขยับไปดูดีกว่านะฮะ ซึ่งมันจะมีเป็น quote นะครับคำคมของ vivo Friends ของเราด้วย
ครับ
ครับ
นี่นะฮะก็สามารถมาอ่านดูได้เลยพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเป็นไงหล่อพี่โบ๊ทหล่อไหมวันนี้
โอ้พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทหล่อมาก หล่อมาก
พี่ว่าหล่อมากอ่ะ
โอ้
พี่อโปก็ไม่แพ้กันเลยครับวันนี้โอ้โหสุดยอดมากๆเรียกได้ว่ากล้องกล้องเนี่ยเก็บความหล่อไว้ได้หมดเลย
นี่นะฮะ
vivo
ใช่
วี ห้าสิบ เนี่ยทำถึงมาก
ถูกต้องแต่เนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยอย่างเก่งไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรแบบเนี้ยก็อยากจะเก็บรูปไว้แบบให้ชัดที่สุดเก็บความรู้สึกตรงนั้นให้ได้ได้นานที่สุดอะไรแบบเนี้ยใช่
ครับ อืม และแน่นอนต้องเก็บด้วย
ยอด
vivo วี ห้าสิบ
แน่นอนครับผม
ใช่ไหม
ครับ
น้ำปิงนะครับ
ส่วนของน้ำปิงก็คิดว่า หลักๆเรื่องของการ self love มันก็คือการกลับมารักตัวเองเริ่มต้นที่ตัวเองแล้วก็ priority ตัวเองสำคัญให้เป็นหลักก็คือว่ากลับมาโฟกัสที่ตัวเองทั้งในเรื่องของจิตใจเรื่องของสุขภาพเรื่องของทุกๆอย่างที่เป็นเราในทุกวันนี้ว่าเฮ้ยโอเคหรือยังหรือว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับบางทีเราก็ต้องหันกลับมามองตัวเองไม่ว่าจะมองจากกระจกมองจากกล้องมองจากสายตาของตัวเองมองจากสายตาของคนอื่นแล้วก็ภาพรวมให้เราแบบก้าวไปข้างหน้าด้วยเราที่เป็นเวอร์ชันที่แบบดีขึ้นไงครับ
อืม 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 ครับ อืม โอ้โห
โอ้โห
ล้ำลึกมากๆทางบ้านกดหัวใจส่งอีโมจิมาหน่อย
ครับผม
บอกเลยว่าปังมากๆนะฮะเนี่ยเมื่อกี้นี้เราได้เห็น photobook ไปแล้วได้เห็นแบบเอ่อ Love Portrait Gallery ไปแล้วนะครับ
ครับ
อยากจะเห็นแล้วนะครับว่า vivo วี ห้าสิบ เครื่องจริงๆที่วันนี้มาเปิดตัวกันในครั้งแรกของเมืองไทยเลยเรามีนวัตกรรมใหม่ด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไหมฮะ
ครับ ได้เลยฮะ
ได้ครับ
อ่ามาเดินตามมาสักนิดนึง
โอ้ยนี่แหละ โชว์โชว์ดูได้ไหม โชว์ดูได้ โชว์ได้ครับ
อ่าไหนลองดูหน่อยลองดูหน่อยอ๋อนี่ถ่ายด้วยเมื่อกี้
ถ่ายรูปจะถ่ายไม่
สวยมากโอ้โห
ไม่เล่น
รูปคือแบบแค่รูปเดียวสองขวดปึ๊บเลยรูปนี้
ถ่าย ใช่
ผมผมนึกว่าผมเป็นตากล้องเลยพี่
อ๋อ
ไม่เขาเขาหยิบกล้องขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็แบบอยากแบบเสียบเข้าไปโฟกัสเข้าไปแล้วก็แบบถ่ายมาปุ๊บผิวสวยมาก
อ๋อ
สังเกตได้เลยว่าเขาเป็นคนที่แสงน้อยผิวสวย
ใช่
ใช่
อ๋อ
ครับ
ครับผมถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดวันนี้เอ่อน้องเก่งและน้ำปิงต้องเลือกหนึ่งสีที่เราอยากจะได้ vivo วี ห้าสิบเนี่ยเลือกสีไหนดีเออ
ครับ สีนี้เลยฮะนี่
Angora Red
แองโกลาเลย
นี่ทำไมถึงต้องเป็นสีนี้ครับเพราะอะไร
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนชอบสีแดงแต่ไม่ได้แบบแดงแบบแดงฉานเลยมีเฉดความความแซ่บความแบบความ
อืม อ่า ครับ
luxury
แดงไหนแดงไหน
แดงแดง
Angora Red
แองโกลาเลย
อ่าให้เขารู้เรา international
อ่า
วันนี้การสมาที่นะครับเราก็ต้องบอกเลยว่าเราใช้สี Angora Red
อ่า
Angora Red ว้าว
นี่สำเนียงมาคือเป๊ะมากๆเลยก็คือเลือกเป็นสีนี้ทีนี้น้ำปิงนะครับน้ำปิงเอาสีไหนดี
น้ำปิงก็แน่นอนว่าจริงๆเป็นคนไม่ค่อยชัดเจน
อ่า
เป็นคนที่แบบว่าหลายใจ
โอ้ยเป็นคนหลายใจเหรอ
นิดนึงเพราะว่า
อ๋อใจส่วนมากให้ใครฮะ
ส่วนมากก็จะให้ vivo อยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสีมันมีหลายสีมากๆใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็น character แบบว่าเป็นแบบคน soft ๆเป็นแบบว่าชอบสีแบบพาสเทลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับสีนี้ก็เป็นสีที่เหมาะกับหลายๆคนมากแล้วสีนี้สี
ครับ เออ
purple เป็นแบบว่าจริงๆมีความอ่อนสีบรอนซ์อะไรเงี้ยครับเหมาะกับคนที่ค่อนข้างแบบอ่อนโยนจิตใจดีแต่มีความเข้มแข็ง
อ่า
แต่ยังไม่พอยังมีความมั่นใจ
โอ้โห
มั่นใจแต่ก็ยังมีความแบบกล้าแสดงออกกล้าแสดงออกแต่ว่าก็ยังมีความแบบติดดินแล้วก็เขินอายนิดหน่อย
อ่า โอ้โหนี่เรียกว่าครบทุกมิติของหนึ่ง character ในหนึ่งคนเลยนะเนี่ย
มันบอกได้หลายอย่างแค่สีมันก็บอกได้เลยใช่
เออครับอย่าลืมตามกันด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวตอนนี้พี่ได้ยินว่าเดี๋ยวจะมีแขกคนพิเศษ
ครับผม
มาร่วมในวันนี้นะ
แน่นอนครับผม
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราสรุปตรงนู้นดีกว่าไหมครับ
ครับผมได้ฮะ
อ่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ